สามมาทำข่าว
ผมตัดสินใจไม่ถูกจะสงสารกางเกงหมอหรือสงสารถุงเท้าอีนี่ดีเข้าไปเลยครับพี่เรียบร้อยเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ แหมเกือบนุ่งสั้นดูสิตรงตูดก็ร้ายลาย
เรื่องของกูตูดกูตูดมึงไหม
ง่วน
โอ้ยก๊อฟ
สวัสดีครับพ่อหมอ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครครับเนี่ย
ผมเป็นน้องของพ่อนาคครับ
น้องก็น่าเหรอคะ
โอ้โห
บวชพร้อมกันเลยไหมถ้าบวชพร้อมกันเดี๋ยวจะแหล่แขนให้จะเรียกตั้งแต่ก้นเข้าไปครับ
มึงจะมาทำขวัญหรือจะมาหาผัวฮะเว้ยมึงเป็นหมอขวัญมึงขึ้นเนี่ยขึ้นอะไรแกเนี่ย
ควายกูไม่ได้ประหารชีวิต
เอาแล้วเว้ยควายเผือกกับควายธนูจะบุกกันแล้ว
ผู้ใหญ่ เดี๋ยวก่อน ขอโทษค่ะนักข่าวขอโทษเราเสียงดังค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวกินอาหารด้วยกันนะคะ
เชิญครับเชิญครับนักข่าวเลย
สายออกมา
มึงฝากไว้ก่อนสิ
มีข้าวอะไรจะไม่เห็นร้อนฉันด่าไม่อะไรเขาขึ้นมาเลยก็ไม่รู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย
แม่นา
นะเออคือใครนะฮะ
แม่นา
ไม่น่า แต่กูนะโดนหลอกที่ตายผี
อะไรอะไรหมออะไร
ผี
ผีที่ไหน
นั่งนั่งอยู่ได้ไงแต่ชุดสีม่วง
นั่นน่ะ
ไม่น่ายังไงออกมาจากกล่องแน่ๆเลยเห็นไหมอยู่ใกล้ๆ
โอ้ย เนี่ยนี่แหละเจ้าภาพแม่ของเจ้านาคเลยเหรอมึงกลัวผีเหรอผีนี่เมียมึงน่ากลัวกว่าตั้งเยอะ มึงก็ไม่กลัวแต่มากลัวเจ้าภาพก็สวย
เจ้าภาพ
ครับ
เออ
ฉันเป็นแม่ของนาคจ้า
เป็นแม่ของพ่อนาคขอรับ
ไม่ใช่ไม่
ใจหายใจมาก
ไม่ใช่นาคแล้วเหรอ
ก็พูดเสียงยานทางก็โทษ
แหม เขาพูดเสียงเองแหละเขาออกมาจากศาลาโน้น
จะลาไหน
ศาลาโน้นน่ะที่เขาจัดเลี้ยงโน้น
อ๋อ
อ๋อ
เป็น